ใครบอกก่อนเลือกอ่ะ
ใครเปิดก่อนแล้วอย่าลืมติดตามว่าปุ๋ยแม็กซ์ท็อปนะคะ
โอ้โหนี่พลังดูด
โอ้โห
โอ้โห
ไปดูนะไอ้เต็มปากดูระวังแล้วไอ้
ชอบ โอ้โห
เดี๋ยวกรรมการคนไหนคนริมใช่ไหม
เดี๋ยว คนไหนคนแรกคนไหนคนแรก
คนริมกับคนนี้ใช่ไหม
คนริมกับคนนี้อ๋อ
คนริมกับคนนี้อ๋อ คนนี้ตอนแรกเหมือนจะหมด
อันนี้เหมือนจะหมดลุ้น
ตื่นเต้น
คือจริงๆอ่ะตัวเล็กไงกลัวว่าตอนยกจะไม่มีใครเห็นมันเลยเหลือครึ่งเดียวกูยกก่อนเลย
อ๋อมันเลยเหมือนจะหมด
เหมือนจะหมด
ก็เลยกลายเป็นคนแรกกับคนสุดท้ายที่ได้ไป
ถูกต้องแต่ว่าขึ้นมาทั้งทีท่านกรรมการผู้จัดการขาดิฉันแจก 4ตัวเลยได้ไหมคะได้
โอ้ ได้
ของเราทำเองกลัวอะไรล่ะกรรมการบอกเอาไปเถอะปุ๋ยก็ไม่ขายแจกแต่เสื้อกับปฏิทินมาเสื้อกับปฏิทินกันอยู่นี่แหละมาเก็บแก้วเราต้องมีพิธีแจกเสื้อกันตาม
บอกแล้วเห็นไหมแม็กท็อปเราพิธีการเยอะ
ถูกต้องอุ้ยกว่าจะได้อะไรแต่ละอย่างเนี่ยนะ
เดี๋ ยวเขาถามว่าเป็นเยาวชนจริงเหรอ อายุเท่าไหร่18เฮ้ยได้
เฮ้ยเดี๋ยวดิฉันเช็คก่อนว่า
อยู่เกิน 15ก็โอเคแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวดิฉันเช็คก่อนว่าเยาวชนจริงไหม
เดี๋ยวเสียผีไปขอแม่เขานะ
เปล่า
แกก็
ก็แค่จะเช็คว่าน้องเขาโตเต็มที่หรือยังแขนขาแข็งแรงไหมอะไรอย่างงี้
นี่แกจับแค่นี้ก็พอ
อ๋อจับแค่นี้เหรอโอ้
เดี๋ยวดูเพื่อนมันสิเพื่อนมันบอกกูน่าจะวิ่งไปเมื่อกี้อย่างเงี้ย
หนุ่มๆมันเป็นอย่างนี้ โอ้ยหนูก็อย่างนี้แหละนะป้าๆนานๆจะได้เจอเด็ก 18
พี่จะบอกให้ว่านานๆนะน้องจะมีโอกาสถูกผู้หญิงลวนลามถึง6คนนะจ๊ะนะ
รอบนี้ผู้หญิง6คนนี้เป็นผู้หญิงที่ไม่โคตรไม่น่าให้ลวนลามเลย
ผู้หญิงที่น่ากลัวที่สุดในโลกมา
เป็นผู้หญิงที่น่ากลัวที่สุดในโลกเชื่อเถอะว่าเดินกันจนรองเท้าหูคีบขาดนะก็หาไม่เจอผู้หญิงแบบเนี้ยเพราะว่าเราได้เลือกเพศตัวเองเรียบร้อยแล้ว
เราเป็นผู้หญิงแปลก
ว่าเราอยากเป็นผู้หญิงเป็นรุ่น limited ผลิตผิด
พอ
ไม่มีใครผลิตอีกแล้ว
มาโชว์เสื้อก่อน
มาโชว์เสื้อแจกเสื้อกันดีกว่ารอบนี้มาดนตรีค่ะ
ฉันว่ามีที่อยู่มุมนะ ไปอยู่มุมหนึ่งแล้วเราสองคน
จริงๆไม่ต้องมีเราก็ได้ไป จะแจกให้ใครเอาเขาไปโชว์ด้วยนะ จะแจกให้ใครให้เขาด้วยนะ โอ้ my god ตาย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 
นี่ค่ะดิฉันทนไม่ไหวมาสุดท้ายแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างคะ เดี๋ยวโอ้ไลฟ์เยาวชนกูจังมากโอ้
พอแล้ว
พ
เดี๋ยว
อเยาวชนดิฉันตัวจะแตก
ดิฉัน ข้องใจ